กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหกค่ะพี่ๆเนาะวันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหกค่ะพี่ๆน้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการเลยนะคะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะพระช่องน้องนะคะเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทนะคะช่องทางการติดต่อค่ะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะพี่ๆนะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆนะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการเลยนะคะ ติดต่อหาน้องค่ะพี่ๆทักหาน้องได้เลยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะพี่ๆนะช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ๆเนาะถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนค่ะพี่ๆนะน้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆเนาะพร้อมโอนสะดวกโอนน้องยินดีส่งให้ฟรีนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ ขออนุญาตเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยค่ะ นี่เป็นพระกิ่งค่ะพี่ๆนะด้านข้างเขียนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆวัดพระหารไร่ค่ะพี่ๆแต่เป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆนะ ฐานค่ะ ด้านข้างค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะพี่ๆเนาะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีนะคะ ฐานค่ะพี่ๆ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่ๆนะเขียนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะด้านหลังค่ะ ด้านหลังเขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆเนาะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะเลี่ยมกรอบสวยค่ะพี่ๆองค์นี้เนื้อพระดีค่ะ ต่อไปองค์ที่สามค่ะพี่ๆนะองค์ที่สามองค์นี้เป็นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญเลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยค่ะพี่ๆเนาะด้านหลังค่ะ เส้นสายลายยันอย่างนี้เลยค่ะพี่ๆนะเส้นสายลายยันอย่างนี้เลยนะคะ พระช่องน้องหลากหลายคณะนะคณะอาจารย์นะคะพี่ๆนะชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆเนาะ องค์ที่สี่ค่ะพี่ๆองค์ที่สี่เป็นหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะ ด้านหลังเขียนที่ระลึกค่ะพี่ๆนะ ที่ระลึกฉลอง พระประธานค่ะพี่ๆวัดแจ้งนอกค่ะในเมืองนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะสองห้าหนึ่งสองค่ะพี่ๆองค์นี้พศสองห้าหนึ่งสองค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อลีค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อลีวัดภูน้ำเกลี้ยงค่ะพี่ๆจังหวัดสระแก้วค่ะพี่ๆนะองค์นี้จังหวัดสระแก้วค่ะ สองห้าสามแปดค่ะพี่ๆหลวงพ่อลีค่ะ ทำบันดาลค่ะพี่ๆนะเขียนทำบันดาลนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้นะคะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้เลยค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะด้านหลังค่ะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆนะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะเนื้อดินค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นเนื้อดินนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ฐานค่ะฐานเป็น รูประฆังค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะองค์ที่เจ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะต่อไปค่ะองค์ที่แปดค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อเปลืองพี่ๆนะเขียนหลวงพ่อเปลืองค่ะด้านหลังเขียนเลขหนึ่งค่ะพี่ๆหลวงพ่อเปลืองนะคะถ้าอ่านผิดพลาดประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆนะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละสามร้อยบาทค่ะพี่ๆนะสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทนะคะ สวยเดิมเก่าเดิมทุกรูปทุกองค์เลยค่ะพี่ๆนะต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้นะคะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงนะคะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบถูกใจยังไงค่ะพี่ๆสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ ฐานค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆนะพระองค์ที่สิบเอ็ดนะคะเป็น เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะพี่ๆนะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสองค่ะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆองค์ที่สิบสองเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมทุกรูปทุกองค์เลยค่ะพี่ๆเนาะสวยเดิมเก่าเดิมทุกรูปทุกองค์เลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องค่ะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ พูดช้าไปเร็วไปพูดผิดพลาดไปยังไงนะคะพี่ๆนะติชมน้องได้ค่ะพี่ๆเนาะติชมน้องได้นะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ องค์ที่สิบสามค่ะพี่ๆพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้เลยค่ะพี่ๆนะองค์ที่สิบสี่ค่ะพี่ๆต่อไปเป็นสมเด็จค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่นะองค์นี้เป็นสมเด็จเกศชัยโยค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้นะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะพี่ๆ ต่อไปค่ะองค์ที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆนะสมเด็จค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ องค์ที่สิบแปดค่ะพี่ๆต่อไปสมเด็จองค์ที่สิบแปดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่ๆนะเป็นสมเด็จเกศชัยโยค่ะด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะสมเด็จองค์ที่สิบเก้าค่ะพี่ๆนะพระสมเด็จองค์ที่สิบเก้าค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ สมเด็จองค์สุดท้ายค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระสมเด็จองค์สุดท้ายนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไงนะคะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆน้องติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะที่ระลึกในงานผูกพันธสีมาค่ะพี่ๆนะสองห้าสองหนึ่งค่ะพี่ๆเขียนที่ระลึกในงานผูกพันธสีมาสองห้าสองหนึ่งค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ชอบยังไงค่ะพี่ๆสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการค่ะต่อไปเป็นพระครู พิพิธสมุทรคุณค่ะพี่ๆนะเป็นพระครูพิพิธสมุทรคุณหลวงพ่อง้อค่ะพี่ๆเขียนหลวงพ่อง้อค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานฉลองครบหกรอบค่ะพี่ๆนะสองห้าสามห้าค่ะพี่ๆสองห้าสามสี่ค่ะพี่ๆวัดดาวดึงส์ค่ะพี่ๆนะจังหวัดสมุทรสงครามค่ะพี่ๆเขียนจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ พระครูพิพิธสมุทรคุณค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปนะคะองค์นี้เป็นพระมงคลเทพมุนีค่ะพี่ๆนะเป็นพระมงคลเทพมุนีค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะที่ระลึกในการถวายภัตตาหารค่ะพี่ๆนะที่ระลึกในการถวายภัตตาหารค่ะวัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีค่ะพี่ๆนะวัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระครูพระมงคลเทพมุนีค่ะพี่ๆเนาะ หลวงพ่อสดค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็น พระสังวรวิมลเถระค่ะพี่ๆนะหลวงปู่โตะค่ะพี่ๆเป็นหลวงปู่โตะนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆเนาะหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีค่ะกรุงเทพมหานครค่ะพี่ๆนะกรุงเทพมหานครค่ะสองห้าหนึ่งแปดค่ะพี่ๆนะพศสองห้าหนึ่งแปดค่ะ อายุครบเก้าสิบ อ๋อขออภัยค่ะอายุครบแปดสิบเก้าปีค่ะพี่ๆนะเขียนอายุครบแปดสิบเก้าปีค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็น หลวงพ่อฟุ้งค่ะพี่ๆนะเขียนหลวงพ่อฟุ้งค่ะด้านบนเขียนเจริญพรค่ะพี่ๆนะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกสร้างหลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆนะ เขียนที่ระลึกสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ค่ะ หลวงพ่อฟุ้งค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปนะคะ เป็นพระครูลุ่งค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นพระครูลุ่งวัดท่ากระบือค่ะพี่ๆเนาะ พระครูลุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สองสี่เก้าสี่ค่ะพี่ๆนะ สองสี่ ขออภัยค่ะพี่น้องต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ สองสี่แปดสี่ค่ะพี่ๆองค์นี้พศสองสี่แปดสี่ค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระครูลุ่งวัดท่ากระบือค่ะพี่ๆนะ พระครูลุ่งวัดท่ากระบือค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ พระพรหมปัญโยค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะพี่ๆนะ จังหวัดอยุธยาค่ะพี่ๆนะ พระพรหมปัญโยค่ะ หลวงปู่ดู่วัดสแกจังหวัดอยุธยาค่ะ สองห้าสามสองค่ะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่ๆนะ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะต่อไปค่ะพี่ๆองค์ที่ยี่สิบแปดองค์นี้เป็นหลวงพ่อกเกษมเขมมะโกค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อกเกษมเขมมะโกค่ะ สำนักสุสานไตรลักษณ์ลำปางค่ะพี่ๆนะ สำนักสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนะ สำนักสุสานไตรลักษณ์ลำปางค่ะพี่ๆ หลวงพ่อเกษมเขมมะโกค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะ องค์ที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ๆ เป็นพระอาจารย์นำแก้วจันทร์นะคะ วัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงค่ะพี่ๆเนาะ พระอาจารย์นำแก้วจันทร์วัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงค่ะ ที่ระลึกในการถวายพระราชทานเพลิงศพค่ะพี่ๆนะ ที่ระลึกในการ พระราชทานเพลิงศพค่ะ สองห้าสองศูนย์ค่ะพี่ๆพศสองห้าสองศูนย์ค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระอาจารย์นำแก้วจันทร์นะคะ พี่ๆนะ วัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงค่ะพี่ๆ องค์สุดท้ายค่ะพี่ๆนะ องค์สุดท้ายนะคะ เป็นหลวงปู่หมุนค่ะพี่ๆ เป็นหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ตำบลจานค่ะพี่ๆนะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่ๆเนาะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ อายุหนึ่งร้อยสามปีค่ะพี่ๆนะ อายุหนึ่งร้อยสามปีค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะพี่ๆ ค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆเพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆเนาะวันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆเพียงเท่านี้นะคะ ชอบองค์ไหนยังไงค่ะพี่ๆสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้นะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะ ปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆศูนย์เก้าเก้าค่ะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสามศูนย์เจ็ดค่ะพี่ๆนะศูนย์เก้าเก้า ศูนย์หกสี่ หนึ่งสามศูนย์เจ็ดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆนะถ้าน้องพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆเนาะถ้าพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆนะ ถ้าพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆ